อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ พบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุดฮิตเกี่ยวกับสุขภาพทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ เช้าวันนี้หมอหมีจะมาพูดถึงไวรัสตับอักเสบนะครับ หลายคนเนี่ยชอบมาถามผมนะครับว่าถ้าเพื่อนของเราเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือไวรัสตับอักเสบ C นะครับ เวลาเราอยู่ใกล้ชิดกับเขาเวลาทานข้าวร่วมกันอย่างเงี้ยจะสามารถติดเชื้อไวรัสตับอักเสบได้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบกันก่อนครับไวรัสตับอักเสบที่พบได้บ่อยก็คือไวรัสตับอักเสบ B และ C นะครับ แต่นอกจาก B กับ C เนี่ยก็ยังมีไวรัสตับอักเสบ A กับ E ด้วยนะครับ โดยหลักๆก็จะมีทั้งหมด สี่ ชนิดครับ A B C และ E นะครับ ซึ่งไวรัสตับอักเสบในแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการติดต่อกันระหว่างคนสู่คนที่แตกต่างกันครับ โดยไวรัสตับอักเสบ B กับ C นะครับ มีการติดต่อระหว่างคนสู่คนเนี่ยได้แค่สองทางเท่านั้นครับ ทางที่หนึ่งคือทางเลือดนะครับทางที่สองคือทางเพศสัมพันธ์นะครับ ทางเลือดจะทางไหนได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นการได้รับเลือด การถ่ายเลือดที่เป็นเลือดของคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือ C นะครับ หรือว่าการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การที่เราไปสัก เราไปสักและใช้เข็มร่วมกับคนอื่นเนี่ยโอกาสที่เราจะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยได้นะครับ อันดับสองคือ การติดทางเพศสัมพันธ์นะครับ ก็คือเราไปไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าเป็นคนที่มีเชื้อไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยแล้วเราไม่ได้ป้องกันไม่ได้ใส่ถุงยาง ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถติดเชื้อมาได้นะครับ หลักๆจะมีแค่สองอย่างเท่านั้น ดังนั้นการทานข้าวกันการอยู่ใกล้ชิดกันต้องบอกว่าไม่ติดนะครับ ไม่ต้องรังเกียจเขานะครับ ไม่ติดแน่นอนครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนไวรัสตับอักเสบ A กับ E ซึ่งไม่ก็พบไม่ได้บ่อยนะครับ การติดต่อของไวรัสตับอักเสบ A กับ E ก็คือจะติดต่อทางอาหารนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่ไม่ค่อยสุกสะอาด มีการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสอันนี้มา ดังนั้นการป้องกันอันนี้ก็คือง่ายๆเลยครับ ก็คือกินของที่สุกสะอาด ไม่กินของดิบๆสุกๆนะครับ แค่นี้ก็จะป้องกันได้แล้วครับ ดังนั้นครับ การติดต่อระหว่างคนสู่คนไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยก็บอกไว้เลยครับ ไม่สามารถติดต่อกันทางทานรับประทานอาหารหรืออยู่ใกล้ชิดกันครับ ติดต่อแค่สองทางก็คือทางเลือดกับทางเพศสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวครับ ใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ กับรายการหมอหมีมีคำตอบกับหมอหมีคนเดิมนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย